สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวภพเรือนปัตตนิของคุณก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนมรณะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะพลัดพรากห่างไกล อยู่ไกลกันหรืออาจจะไม่ค่อยได้พบได้เจอ คู่ของคุณเดินทางไกลอยู่ห่างไกลกันในช่วงนี้ มันมีเกณฑ์ที่ความรักอาจจะรู้สึกเหงาหงอยเศร้าสร้อย หรือไม่ก็ เป็นช่วงที่คุณแบบแบกแบกความรู้สึกที่มันอึ้งที่มัน เอ่อ รู้สึก คิดถึงห่วงหาอาทร เพราะอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าถ้าไม่ใช่คนรักที่เป็นคู่แท้อาจจะมีเกณฑ์ พลัดพรากห่างไกลอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ได้ ค่ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกรกฎในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ โอ้ เงินทองดีมาก การเงินการทอง ผู้ร่ำรวย กินดีอยู่ดี อิ่มหนำสำราญ เก้าเหรียญ คุณมีความเฉิดฉาย มีความสุข เป็นคนที่ ไม่ได้ เดือดเนื้อร้อนใจกับอะไรเลย คุณดูมีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ อาจจะอยู่ในโมเมนต์ของการปรนเปรอตัวเอง ปรนเปรออารมณ์ตัวเอง แต่งสวยแต่งหล่อ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังกับอะไรเนาะ เพราะคุณ คุณทำให้ตัวเองมีความสุขอะเห็นคุณค่าในตัวเอง โอ้ คุณมีความสุขจริงๆ เป็นเดือนที่มีความสุข อืม สิบเหรียญ อ่ะ ขอโทษค่ะ สิบถ้วย ความสุขกับ อ่า โอ้ ความเฉิดฉาย การกินดีอยู่ดี ความสุขความร่ำรวย การเงินดีค่ะ ความรักก็ดีมากๆ สิบถ้วยคือความรักดี สุขสมหวัง บางคนท่าน ถ้ามีคู่อยากมีบุตรในช่วงนี้มีโอกาสมีลูกได้ มี มีบุตรบริวารเข้ามา เป็นหมาเป็นแมวเข้ามาก็ได้ Temperance ก่อนหน้านี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณ เป็นคนใหม่ ชีวิตเหมือนเกิดใหม่ ดีกว่าเดิม ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใช่คู่แท้มันมีเกณฑ์พลัดพรากห่างไกล แล้วก็เหมือนกับ กระเด็นไปจากความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นคนที่จริงจังค่ะ ไม่ชอบถูกเอารัดเอาเปรียบ ไม่ชอบการโกหก ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นการเฟกเนาะ อืม สองเหรียญขึ้นมา อัศวินถือไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ เจ็ดเหรียญ สิ้นสุดการรอคอย คุณไม่รอคอยแล้วนะ อะไรที่ใช่มันจะอยู่ในชีวิตคุณ อะไรที่ไม่ใช่คุณก็จะ ผลักดันออกจากชีวิตคุณ หรือจักรวาลจะเหวี่ยงเขาออกไปจากชีวิตคุณ ตอนนี้คุณโฟกัสกับการเป็นตัวของตัวเอง ให้ความสุข ให้ความสำราญกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง คุณไม่พยายามแล้ว คุณปล่อยวางจากการพยายาม การต้องสู้ การต้องดิ้นรนกับ ในเรื่องของความรัก อืม ตอนนี้คุณรอคอยกับผลผลิตในเรื่องของการเงิน การกินดีอยู่ดี เป็นตัวของตัวเอง มีความสุขกับตัวเองมากๆ ตอนนี้ ถ้าในเรื่องของความรักคุณปล่อยให้เป็นโอกาสของโชคชะตา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่จะบอกอะไรอีก คนโสดจะเจอกับอะไรคะ ความรักของคุณ คุณเคยผ่านความผิดหวังมาบ้างแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความรักเคยผิดหวัง เจอกับความรักเดิมๆ มีเข้ามาก็ไม่ได้ทำให้ความรักมันดีขึ้นอ่ะ มันมีแบบ เอ่อ รักกันแล้วก็เลิก รักกันแล้วก็เลิกอะไรประมาณนี้ มันทำให้คุณ ไม่ได้คาดหวังกับมันแล้ว ความรัก ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ที่รักตัวเอง แล้วก็อยู่ในพื้นฐานของการแบบไม่คาดหวัง คุณแฮปปี้กับการอยู่เป็นโสดๆแบบนี้ อืม แต่คุณจะมีสายเปย์เข้ามานะคะ มีคนมาเปย์คุณ มีคนมาให้ ให้ใจ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ The World ความสุขความสมหวัง มีคนเข้ามาจีบ อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้ หรือคุณอาจจะได้เจอกับคนที่รู้สึกว่าถูกใจ รู้สึกว่าอยากจะลอง สักครั้งสิ พอรู้สึกว่าคนคนนี้เออ มันทำให้คุณรู้สึก หวั่นไหวอะค่ะ มันมีความหวั่นไหวเกิดขึ้น แล้วก็คุณอาจจะเปย์เขาก็ได้ หรือเขาอาจจะเปย์คุณก็ได้ในเรื่องของการเงินเนาะ มันรู้สึกดีๆอะ อยากจะลอง อยากจะลองให้ตัวเองมีความรักดูสักครั้งอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อืม คนคนนี้ยิ้ม ยิ้มหัวเราะ หรือทำให้คุณยิ้มได้หัวเราะได้ คนคนนี้เข้ามาทำให้คุณ รู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ได้โดนกดดัน ไม่ได้โดนผูกมัด หรือ เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ เขาปล่อยให้เป็นตัวของตัวเอง หรือเขาชอบที่คุณเป็นตัวของตัวเอง คนคนนี้ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ มันเป็นความรักที่มันลุ่มหลงอะค่ะ อืม เดวิล คนคนนี้พิชิตหัวใจคุณนะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกร เป็นชาวลัคนาราศีมิถุน เป็นชาวธาตุลมก็ได้ มันมีโอกาสที่คุณจะ ลองคบดู เหมือนคุณเปิดโอกาสอะค่ะ ลองให้โอกาสกับคนคนนี้ อยากจะดูซิว่าความรัก มันจะดีขึ้นไหม หรือคุณจะเจอความรักที่ดีไหม โอ้ มีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะมาผูกมัด หรือทำให้คุณแบบ หลุดจากความเหงาความทุกข์ใดๆก็แล้วแต่ที่เคยมีมา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม คนคนนี้มี อิทธิพลต่อหัวใจคุณมากๆ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ โอ้ เป็นการรีเบิร์ตเกิดใหม่ คนคนนี้เหมือน มาจุดประกายบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ ทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่เวอร์ชั่นดีกว่าเดิม หรือเขาจะทำให้คุณ มีความรักที่ดีอ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็น คนที่เคยทำให้คุณผิดหวังมาก่อนก็ได้ เขาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วก็เหมือนกับ มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ ดีขึ้นอ่ะ อืม คุณอาจจะเคยรอคอยคนคนนี้ก็ได้ มันมีเกณฑ์ที่คนเก่าจะวนกลับเข้ามาด้วยนะคะ สองเหรียญ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีความสุขหลุดหลุดออกจากความทุกข์เดิมๆ มีการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณ มอง มองมุมมองใหม่ในเรื่องของความรัก เปิดโอกาสกับคนคนนี้ก็ได้ ถ้าไม่ใช่คนรักใหม่ก็มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ The Star โอ้ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยเจอปัญหาอะไรหนักๆมา เจอการ บอกเลิกหรือ คุณพยายามเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลี่ยนแปลงตัวเองปรับ ความเข้าใจหรืออะไรต่างๆนานา แต่หนทางที่ได้รับก็คือ คุณอาจจะถูกบอกเลิกหรือ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆก็ได้ คุณอาจจะเจอความสัมพันธ์แบบนี้แล้วทำให้คุณชิน หรือไม่ก็คุณอาจจะ พยายามที่จะให้เขารักคุณให้ได้ แต่ สิ่งที่ได้คือ เขาอาจจะไปไกลแล้ว แล้ว ตอนนี้คุณน่าจะเฝ้าภาวนาขอให้เจอกับความรักที่ดีๆ คุณพยายามต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตของคุณ หรือไม่ก็พยายามที่จะ ให้ตัวเองหลุดพ้นจากภาวะของความสิ้นหวังผิดหวังอะไรต่างๆ นานา ตอนนี้คุณ กลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้ง energy ของความมุ่งมั่นตั้งใจหรือ การเป็นตัวของตัวเองของคุณสูงมากๆ คุณกลับมายืนหยัดแล้วก็ ให้ความสำคัญกับตัวเองเยอะมาก ตอนนี้คุณรักตัวเองเป็น คุณเป็นสิบถ้วยค่ะ ตอนนี้ความสุขมาเต็ม โอกาสดีๆที่คุณจะได้เจอความรักก็มีนะคะ ไม่ได้ว่าหมดหวังไปซะทีเดียว คุณอาจจะไปเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ที่จะมีเข้ามา เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความรักมาบ้างแล้ว อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ อาจจะเป็นชาว คนที่เกิดวันอาทิตย์ อาจจะเป็น เป็นคนที่ ไม่ค่อยพูด แต่ก็ทำให้เห็นว่าเขารัก แล้วก็ เหมือนเขาพยายามฉุดคุณออกจากความเหงา แล้วก็ภวังค์ของความ สิ้นหวังอะไรต่างๆ เดี๋ยวขอดูเพิ่ม อืม คนคนนี้อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ เขาดูหวงแหนในความรักครั้งนี้ เขาดูรักคุณนะคะ ถึงคุณจะ เดินออกมาจากความรักเก่า แต่เขาก็ เหมือน เห็นโอกาส เขาอาจจะดูคุณมาก่อนหน้านี้นานแล้ว แอบส่องแอบมอง แอบดู รักคุณมานานแล้วก็ได้ แต่ว่า ช่วงนั้นคุณอาจจะมีแฟนมีคนอื่นอยู่แล้ว ยังไม่ ขาดจากกัน ตอนนี้เมื่อได้โอกาสเขา เข้ามาในความสัมพันธ์ มาเยียวยา มารักษาแผลใจให้คุณก็ได้ อืม เดี๋ยวดูต่อว่ายังไงอีก อืม คนคนนี้เห็นความทุกข์ของคุณ เห็นทุกๆ เห็นทุกๆโมเมนต์ในชีวิตของคุณ เขารู้สึกว่าเขานับถือในจิตใจของคุณ คุณผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาเยอะแยะ เขาพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะ ทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วก็เหมือน เขาพยายาม ทำให้คุณหลุดออกจาก ความวิตกกังวล ความเศร้าเสียใจ ความหวัง เขาเห็นคุณซึมเศร้าแล้วเขารู้สึก ผิดหวังเนาะ หรือ หรือ เขารอคอยคุณมานานแล้ว เขาจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับคุณ คุณจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม หลุดออกจากความเหงา ความทุกข์ ความเศร้า เป็นคนที่กลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้ง อืม ตอนนี้หัวใจคุณน่าจะพองโต น่าจะฟูขึ้นนะคะ มีคนเข้ามาดามหัวใจคุณแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร โอ้ อย่างที่บอกเนาะ ถ้าไม่ใช่คู่แท้มันมีโอกาสที่จะจบจากเลิกลาหรือจะห่างไกลกัน พลัดพรากจากกันไปเลยก็ได้ มีการเปลี่ยนแปลงจบสิ่งเก่า บางคนท่านก็จบความสัมพันธ์นี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตัวคุณมีความสุขความสมหวัง ถ้ายังไม่เกิดมันจะค่อยๆเกิด แต่ถ้าบางคนท่าน เจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ถ้ามีปัญหาอะไรกันจบปัญหาเดิมๆ คุยกันเคลียร์กัน ตอนนี้บางคนท่านอาจจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายงานอะไรประมาณนี้ คือมันมีเกณฑ์ที่จะ จบสิ่งเก่า ความรักที่มันมีความ toxic เยอะๆ มีโอกาสที่จะเคลียร์ ถ้าเคลียร์ไม่จบ ก็มีโอกาสจบจากเลิกลา แต่ถ้าเคลียร์จบ ความสัมพันธ์จะไปต่อ มันมีเกณฑ์ที่ว่าจะจะผูกมัดกันนะคะ แล้วก็มีการที่จะ ทำให้ความรักมันไปในทิศทางเดียวกัน อืม มันมีข่าวดีเข้ามาด้วย อาจจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทอง มันจะมีความสว่างสดใส มีความสุขเกิดขึ้นแน่นอน เดอะซันขึ้นมาถึงสองสำรับ ชีวิต มันไม่สุดไปกว่านี้แล้ว ชีวิตของคุณมันสุดๆแล้ว มันจะไม่สุดไปกว่านี้แล้ว อะไรที่มันท้อแท้ลำบากสิ้นหวังผิดหวัง ที่คุณเผชิญมา มันจบแค่นี้ ต่อไปนี้กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดี แต่ในระยะแรกๆอาจจะต้อง ทนกับมันหน่อย กับการเปลี่ยนแปลงของเขาของเธออะไรเงี้ย ต้องทนกับมันหน่อย แล้วค่อยๆปรับ แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี เกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็ความสุขความสมหวัง การเป็นครอบครัวที่มีความสุขกำลังจะเกิดขึ้น ค่ะ เดอะซันขึ้นมา ความสำเร็จสี่ไม้เท้า การเป็นการลงหลักปักฐานหรือ การสร้างบ้านสร้างครอบครัว มีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวเกิดขึ้น ความสุขความสมหวังเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ความรักของคุณมีคู่นะคะ หรือบางคนบางท่านอยากมีลูกคุณก็จะได้ คุณจะได้ลูกในช่วงนี้หรือ อาจจะได้บุตรบริวารเข้ามา หรืออาจจะมีหมามีแมวเข้ามาให้คุณได้เลี้ยง ให้คุณได้รับผิดชอบก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณ ความรักคุณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรอีกคะ โอ้ เครดิต คุณดูเฉิดฉายอ่ะ ไปไหนก็มีคนยอมรับ อืม มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การเดินทาง เอ่อ เดินทางท่องเที่ยว หยุดพักกับการต้องรบราค่าฟัน หรือไม่ก็ พักรบในช่วงนี้เนาะ อาจจะปลดปล่อย บางสิ่งบางอย่างที่ ในชีวิตคู่เนาะมันก็จะต้องมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรต่างๆนานา มีเกณฑ์ที่คุณจะพากันเดินทางท่องเที่ยวเพื่อ ยุติ การพักรบชั่วคราว มีความสุขเกิดขึ้นแน่นอน อืม บางคนบางท่านก็ รับภาระเยอะมากก่อนหน้านี้ ภาระในเรื่องของลูกของเอ่อครอบครัว เป็นช่วงที่คุณจะฝันแม่น คุณจะมีการได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงเวลานี้ แล้ว ได้เงินได้ทองเข้ามาก็ได้ อืม อบอุ่น เหมือนคุณให้ใจกันมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่มีการปรับความเข้าใจหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นคู่ของคุณ หรือตัวคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี รู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้น ส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินการทอง มีการได้ลงหลักปักฐาน มีเกณฑ์การ บางคนบางท่านก็มีเกณฑ์การ จดทะเบียน หรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันมีความมั่นคงในเรื่องของ ครอบครัว บางคนบางท่านก็มีเกณฑ์แต่งงานในเดือนนี้ มันมีความสุขเกิดขึ้นนะคะ The Sun ความสุขความสว่างสดใส การได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีๆกลับเข้ามา คุณให้ใจเขา ให้ความรู้สึกดีๆ คุณก็จะได้รับความรู้สึกดีๆ แล้วก็ให้ โดนให้ใจกลับมาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณ power ค่ะ พลังงานความรักหรือพลังงานของคุณในเดือนนี้ดูมี passion มากๆ ดูมีความสุข ร่างกายแข็งแรง มีความเมตตากรุณา เป็นช่วงที่คุณดูแลตัวเองอะค่ะ อืม แล้วก็ดูสวยดูหล่อ ปล่อยวางกับอะไรที่มันเป็นปัญหาหนักๆที่คุณรับไม่ไหวหรือแก้ไม่ได้ คุณมองผ่านเนาะ แล้วก็ ไม่คาดหวังกับมันอะปล่อยวางกับมัน success ความสำเร็จเกิดขึ้น การอดทนรอกับสิ่งที่จะประสบความสำเร็จ การการอดทนรอกับ โชคชะตาชีวิต มันเป็นช่วงที่ ความเติบโตในเรื่องของความรักเกิดขึ้น self worth ความรักดีขึ้นเรื่อยๆ จักรวาลเหวี่ยงความรักดีๆมาให้คุณ หรือไม่ก็ ปัญหาถูกแก้ไข ปัญหาในเรื่องของความรัก ปัญหาคนรักคู่ครองมันกำลังถูกแก้ไข ตอนนี้คุณอยู่ในโหมดของการ ให้ความเมตตากรุณาซึ่งกันและกัน ให้ความรักที่คุยกันมากขึ้น ฟังกันมากขึ้น หรือ มันเป็นความสำเร็จในในการเอาชนะ อุปสรรคปัญหาที่มันเคยมี ตอนนี้คุณดูสบายใจอ่ะ ปัญหาถูกเคลียร์ ถูกแก้ไข มีความสบายใจ พลังงานของความสุข ในเรื่องของครอบครัวมันมีเต็ม เหมือนคุณชาร์จแบตมาเต็มเนาะ อาจจะพากันเดินทางท่องเที่ยว เอ่อ เติม ความหวานให้กันและกันหรือไม่ก็ แก้ไขปัญหาที่มันมีอยู่อ่ะ อืม ความรักมันดูเต็มอิ่มแล้วก็ คุณอาจจะ มองมุมมองใหม่หรือ มีการปรับบางสิ่งบางอย่างทำให้ความรักมัน สวยงามขึ้น คุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้กดดันเขาหรือไม่ได้คาดหวังกับเขา อืม มันทำให้ มันทำให้ความกดดันมันหายไปเนาะ แล้วก็ความสุขความสำเร็จชีวิตคู่มันกลับเข้ามาแทนอืมความสุขเต็มที่ความรักเต็มที่ การพูดการคุยอะไรของคุณมันดูมีความอบอุ่นมีความ เอ่อมีเสียงหัวเราะในบ้านมากขึ้นอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของ เอ่อจิตใจก็ได้จิตใจของคุณแบบฟูขึ้น มันดูเบาลงอ่ะเบาจากความทุกข์เบาจาก เอ่อความกดดันต่างๆนานาที่คุณ และคู่ของคุณ เคยเป็นมาก่อนหน้านี้ก็ได้ คุณอาจจะแบกภาระมาเยอะแยะ ทั้งการงานทั้งการเงินทั้งรายจ่ายต่างๆ แล้วยังมาเจอกับการที่จะต้องทะเลาะกันกับคู่ของคุณอีกคุณดูเบื่อหน่ายตอนนี้คุณอาจจะ ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง ปลดล็อกกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างทำให้ตัวเองแบบคลายคลายความทุกข์ แล้วก็อารมณ์ดีขึ้น จิตใจผ่อนคลายอะไรประมาณนี้มันทำให้ความรักมัน มันเกิดการทะเลาะน้อยลง เอ่อทำให้บรรยากาศใน บ้านมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ความสุขมันกำลังเข้ามาแทนที่ เหมือนคุณ เหมือนคู่ของคุณเห็นคุณเหนื่อยเขาก็จะเอาน้ำมาให้ เอ่อรู้จักที่จะ มอบความรักให้คุณบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีมันเป็นบรรยากาศที่ดีในในความสัมพันธ์ค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกดีแล้วก็มีพามีพลังในเรื่องของความรักมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็ คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่องซุปเปอร์แตงก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ